ไฟ้าไฟ้าอุนเขาบอกอจะไปเที่ยวไปไหมไปไม่ไปเที่ยวนอมาบอกจ้าทีนึงเมี่ีนี่กันี่มันหัวเ้นดี

อชิวอชิวจ้าอย่างงี้จ้า so จ uh ้าจ้าจ้าจจอนจ้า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 ไอ้บอกีนี่บอกได้เลยเือยงไ้กว่าจะได้กินอไไหนกล่องบ้างไห้กลองม้างไหนนี่กองเยอะมากโซนแล้วโหยถ้าได้กินของอกองบ้งอ้ออกองมา

เก็บเขามันนี่แม่ดิ um, ่ะขอมั่งเขาเหไม่มีทางไม่มีทางแกเหงื่อแล้วมันชอบไม่นี้จะตายแมวแมวแมวมันรู้เรื่องถ้าบอกว่ายาเอารู้หมด ของมั่งบ้างแรงไหนของมั่งบ้างไม่ให้หรอกไม่ให้ยากเด็กอาไีขี้เหนียวอ่ะอาไีอ่ะอาไีอาไีนึกขี้เหนียวขอมั่งบ้างไรของมั่งไม่ให้เลยไม่ห้เลยยากเดี๋ยวเล่นหมดก่อนเดี๋ยวก่อน

mẹ dạy mấy dạy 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 tí dạy Con dạy một mà biển nữa, dạy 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 dạ dạy

สปอดีพอสอดีอนเว็ไอรออดมเดิมเหรนี่ค่ะจ้าคนนี้จ้าคนจ้าปรดอจ้ายนีเจยอนี